สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม วันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผม มาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นหลวงปู่ทวดครับผม วันนี้แบ่งปันกันไปในราคาเบาๆเลยนะครับผมวันนี้ รายการที่ 1 ราคา 150 บาทครับผม ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่ได้บวกเพิ่มนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 ครับผม เป็นพระกิ่งครับผม รายการที่ 2 ราคา 150 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ 3 ครับผม เป็นนางกวักครับผม รายการที่ 3 ราคา 150 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 4 ครับผม พระครูวิเศษ มงคลกิจครับผม วัดกก รายการที่4ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่5ครับผม หลวงปู่ถมครับ รายการที่5ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่6ครับผม เหรียญไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับผม มีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับผม รายการที่6ราคา150บาทครับ ไปเป็นรายการที่7ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมครับ รายการที่7ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่8ครับผมเป็นหลวงปู่ทวดครับผม รายการที่8ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่9เป็นพระมเหสวนครับผม รายการที่9ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่10ครับผม เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อพรหมครับวัดช่องแคครับผม รายการที่10ราคา150บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่11ครับผมเป็นพระสมเด็จครับผม รายการที่11ราคา200บาทครับ ไปเป็นรายการที่12ครับผมเป็นพระปิดตาครับผม ผมไม่ทราบว่าของวัดไหนนะครับอันนี้ รายการที่12ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่13ครับผม รายการที่13ราคา200บาทครับ ไปเป็นรายการที่14ครับผม รายการที่14ราคา200บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่15ครับผม รูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับผม รายการที่15ครับผมราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่16ครับผม รายการที่16ราคา250บาทครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายรายการที่17ครับผม อันนี้เป็นตลับปิดข้างหลังนะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมได้นะครับผม หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ รายการที่17ราคา250บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้นะครับผมหรือว่าจะสายด่วนสายตรงก็โทรมาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ